นายกรัฐมนตรีส่งเสริมอุตสาหกรรมโรงแรมร้านอาหารและการจัดเลี้ยงผ่านการจัดงาน THAIFEX HoReCa Asia 2024 ผลักดันจุดแข็งประเทศไทยด้าน Hospitality เชื่อมั่นเมื่อมีศักยภาพเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคเอเชียครับ นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้การสนับสนุนการประกอบธุรกิจในอุตสาหกรรม HoReCa Hotel Restaurant and Catering เพื่อผลักดันศักยภาพประเทศไทยกลายเป็นจุดมุ่งหมายอันดับต้นๆในภาคธุรกิจที่พักโรงแรมและเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรม HoReCa ระดับเอเชียรวมทั้งสร้างอาชีพเพิ่มปัจจัยฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยผ่านการจัดงาน THAIFEX HoReCa Asia 2024 ที่จะจัดขึ้น 6-8 มีนาคมนี้ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาที่ Impact Exhibition Center อาคาร 9-12 โดยนายกรัฐมนตรีเชื่อมั่นว่าจะสามารถดึงดูดผู้ซื้อกว่า 20,000 คนจากทั่วโลกครับ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังกล่าวต่อไปว่าภายหลังจากสถานการณ์โควิด -19 เรากลับเข้าสู่ภาวะปกติพบว่าอุปสงค์ในกลุ่มธุรกิจอุตสาหกรรมของโฮริกาเช่นธุรกิจโรงแรมร้านอาหารและจัดเลี้ยงมีแนวโน้มทำรายได้สูงขึ้นทั้งจากในประเทศและต่างประเทศถือเป็นโอกาสสำคัญในการส่งเสริมธุรกิจในอุตสาหกรรมดังกล่าวควบคู่ไปกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและการบริการเพิ่มโอกาสให้อุตสาหกรรมนี้ก้าวเป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมชูโรงของประเทศไทยโดยรัฐบาลพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมส่งเสริมการจัดงาน THAIFEX HoReCa Asia 2024 เพื่อให้เป็นเวทีในการประชาสัมพันธ์ซื้อขายสินค้าพร้อมแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างกลุ่มธุรกิจสร้างผลิตภัณฑ์และการออกแบบที่สร้างสรรค์ โดยภายในงานจะมีการจัดแสดงสินค้าทั้งจากประเทศในโซนยุโรปอเมริกาเอเชียและประเทศไทยเข้าร่วมจัดแสดงในงานรวมกว่า 300 บริษัท 722 คูหาจาก 24 ประเทศบนเนื้อที่จัดแสดงกว่า 27,000 ตารางเมตรครอบคลุม 9 กลุ่มหลักได้แก่เบเกอรี่และไอศกรีมคาเฟ่และบาร์ธุรกิจทำความสะอาดและซักรีดอุปกรณ์รับประทานอาหารกลุ่มเฟอร์นิเจอร์อุปกรณ์เครื่องครัวธุรกิจบริการด้านอาหารเทคโนโลยีและธุรกิจการดูแลสุขภาพโดยคาดการณ์ว่าจะมีผู้ซื้อหรือนักธุรกิจเข้าชมงานไม่น้อยกว่า 20,000 รายรวมทั้งจะมีการนำเสนอนวัตกรรมที่จะช่วยตอบสนองอุปสงค์ของธุรกิจใหม่เช่นการบอกเล่าแนวโน้มธุรกิจ 6 ด้านได้แก่ความรับผิดชอบและการใส่ใจสิ่งแวดล้อมระบบไร้สัมผัสการสร้างประสบการณ์ผ่านระบบดิจิทัลอาหารจากพืชการจัดการขยะอาหารและเทคโนโลยีเพิ่มประสิทธิภาพพลังงานรวมถึงกิจกรรมพิเศษทั้งนี้สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมและลงทะเบียนเข้าร่วมงานล่วงหน้าได้ผ่านทางเว็บไซต์ thaifexholic.asia ครับ